మ్మిడివరం నగర పంచాయతీ పరిధి చింతల మేరక శ్రీ వరసిద్ది వినాయకుని సన్నిధిలో గణపతి నవరాత్రి మహోత్సవాలు అత్యంత వైభవంగా జరుగుతున్నాయి అర్చకులు మోహన్ శర్మ ఆంధ్రలో స్వామివారికి ప్రత్యేక గరిక పూజలు నిర్వహించారు ఆలయం వద్ద చిన్నారులు నిర్వహించిన భజనా కార్యక్రమం పలువురిని ఆకట్టుకుంది గురుకులం మట్టవర్తి మీనాకుమారి ఆధ్వర్యంలో చిన్నారులు పలు దైవ కీర్తనలు ఆలపించారు ఈ కార్యక్రమాన్ని గ్రామస్తులు ఆసక్తిగా తిలకించారు मतलब में हाथ आप ओमरेन्नौमेमहे धीयापोधा ब्रह्म लीलुमुण मध्योक लीलुमुद्रमोण ओम गपिलाय नम ओम गलगर नम ओं नंबोधराय नम ओम गाय नम ओम विद्यराजा नम ओं गणाध्यय नम ओं गणेशा नम ओम गणाध्याय नमः ओम विघ्नराजा नमः ओम विघ्नहंत्रेय नमः ओम गणाधिपाय नम नमः ओम वक्रतुंडाय नमः ओम नमः ओम गजाननाय नमः ओम गजाख्याय नमः ओम सिद्धिदाते नमः धर्माय नमः ओम भूषणवाहनाय नमः ओम भूषिनाय नमः ओम गणाराजाय नमः ओम भैयांदोदनाय नमः ओम วามทะยานมาความหาเรียนมาความบุกงานมาความหัดกับทะยานมาความต่อสู้แรงมาความสุดโตราบมาความหาสัดช้างมาความเหนือแน่ใจมาความหาแรงใจมาความหาบ้านมาความหล่อมปด้วยมาความบ่งบายมาความเห็นใจนั้นแรงมาความเชื่อในนั้นแรงมาความหลีมหนีมาความเดินไปได้มาความหมอบุกทะยานมาความมังคุดสนานสิการมาความเหนวบหนาวมาความสร้างสร้างสุดแรงมาความบ้าบุญแรงมา ความบริาลนิยนมาความสำหรับฌานนยนมาคมพรีดอร์ชินนิยนาคามเหยืมนิยนมาคมอัตถเหตรนยนมาความตัวมุกเตนนิยนมาความบัจยารถยนนิยนาความสุขได้นิยนมาความขาดจิตใจนยนมาความบุตรได้ใจนิยนาความญาติหน้าชื่อจนิยนาความมุกันได้นิยนาความโศได้นิยนมาความชาวได้นิยนาคมมันไดชายนิยนมาคมเหนื่ล้มได้นิมาามมหัองได้นิยนมาคมสารวัตรได้นิยนาความชระจายการชั่งนิยนมาความมีได้ใจนิยนมาความเอกปุจยนนิ ควมเดนเอาตต่แรกมาความมมั่นปรารยันมาควมมหัศจรรย์ยันมาควมดุจเดอร์รูปหักยันมาควมศักดิ์ศยันมาควมพาวชั่งดียันมาความมีเกียรติสูบหักยันมาควมดานหนูน่ายันมาควมอัเชิงยันมาควมดุจเดริยันมาความมักการบันไดยันมาความเชิดาวยันมาควมศรัทธายันมาควมหนากรโพชนะยันมาควมเศรษฐรัฐของเสนยันาควมเศรษฐรัฐขงเยันมาความสองยายยันมา

మీకు ఈ వీడియో నచ్చినట్లయితే లైక్ చేయండి షేర్ చేయండి ముందుగా కింద ఉన్న సబ్స్క్రైబ్ బటన్ పై క్లిక్ చేయండి ఎల్లప్పుడూ అప్డేట్ సమాచారాన్ని పొందండి